สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ วันนี้พบกับครูแอนแล้วนะคะ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เราจะเรียนรู้ตัวเด็กนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด เราจะเรียนเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เวลาเรารับประทานอาหารน่ะ เด็กๆจะต้องไม่เคี้ยวข้าวเสียงดัง ไม่ทำข้าวหกเลอะเทอะ และไม่พูดคุยขณะที่เรากำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะ และเวลาทานอาหารเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เรามาดูรูปแรก รูปที่หนึ่ง เด็กๆสังเกตสิคะ เขาทำอะไรก่อนที่จะรับประทานอาหาร อ่า ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปรูปที่สอง เวลาทานอาหารต้องทานอาหารให้เรียบร้อย ไม่เคี้ยวเสียงดัง และไม่พูดคุยขณะรับประทานอาหารนะคะ รูปที่สาม รับประทานอาหารจนหมดจาน อ่า ทานทานให้หมดนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียดายของนะคะ ต่อไปรูปที่สี่ เวลาเราทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องรวบช้อน อ่า ให้เรียบร้อยแบบในรูปภาพนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นแล้ว เขาบอกให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสี่ลงในวงกลมนะคะ ตามลำดับเหตุการณ์เลย เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือล้างมือก่อนรับประทานอาหาร เหตุการณ์ที่สองรับประทานอาหารอย่างเรียบร้อย และนี่คือเหตุการณ์ที่สามนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนเลขสามลงไปในวงกลม ก็คือรับประทานอาหารจนหมดจาน เสร็จแล้วลำดับสุดท้ายก็คือเหตุการณ์ที่สี่ เด็กๆจะต้องรวบช้อนให้เรียบร้อยหลังรับประทานอาหารเสร็จนะคะ อ่า หลังจากที่เด็กๆเขียนตัวเลขเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ให้สวยงามนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนำมาส่งให้คุณครู ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า คุณครูให้เด็กๆ เตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอท ค่ะ เราจะเปิดไปที่หน้าแปดนะคะเด็กๆ หน้านี้เลยจ้า ไปกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าแปดแล้วนะคะ เรามาดูในกิจกรรมในหน้านี้ บ้านหลังใดหายไปอ่าเด็กๆดูก่อนนะคะ สังเกตภาพและวงกลมล้อมรอบภาพ ภาพบ้านที่เป็นคำตอบอ่าเรามาดูในภาพข้างบนนะคะ ที่มีรูปบ้าน เขาก็จะเรียงลำดับเป็นแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เด็กๆดู บ้านแต่ละหลังลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างข้อหนึ่งอ่าบ้านหลังนี้ ต่อมาหลังที่สองหายไป เด็กๆคิดว่าเป็นบ้านหลังไหนคะอ่าหลังที่สามเป็นแบบนี้ หลังที่สี่ก็เป็นแบบนี้ แล้วเด็กๆมาสังเกตในสองรูปภาพข้างล่างนี้นะคะ ว่าบ้านหลังไหนคือหลังที่สองระหว่างหลังแรกกับหลังที่สองเนี่ยสองหลังเนี่ยอันไหนนะคะเด็กๆอ่าคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ในข้อนี้บ้านหลังที่สองหายไป ก็คือบ้านหลังนี้ ก็คือหลังนี้ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ล้อมรอบภาพหลังหลังนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อสองอ่าเด็กๆสังเกตเลย หลังแรก หลังที่สอง หลังที่สามหายไปอีกแล้ว หลังที่สามและหลังที่สี่เรามาดูในวงในสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ว่าหลังที่สามคือหลังไหนอ่าให้เด็กๆสังเกตแล้ววงกลมเองเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราเรียนและทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ และส่งรูปถ่ายมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัย ทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำคนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท